ในฤดูร้อนตอนนี้ สัตว์ในป่ารื่นรมต่างก็พากันมาหาที่หลบแดด บางตัวหลบอยู่ในโพรง บางตัวอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ บางตัวก็พากันลงไปแช่ในหนองน้ำเพื่อคลายร้อน สัตว์ทุกตัวในป่าแห่งนี้ต่างแบ่งปันที่คลายร้อนให้กันและกันอย่างเต็มใจ มีน้ำใจให้กันและกัน ป่าแห่งนี้ถึงได้ชื่อว่าป่ารื่นรม ในขณะที่สัตว์ทุกตัวกำลังอยู่อย่างมีความสุขที่ชายป่ากลับมีสัตว์ตัวน้อยกำลังเดินร้องไห้มาอย่างน่าสงสาร มันคือลูกกระต่ายน้อยชื่อว่าชมจันทร์ แล้วระหว่างที่เดินร้องไห้อยู่นั้น มีเสียงเรียกทักขึ้นมาจากโพรงใกล้ๆ
นี่เธอร้องไห้ทำไม
ชมจันทร์หยุดเดินแล้วเหลียวมองไปรอบๆไม่เจอใคร แล้วเจ้าของเสียงก็กระโดดออกมาจากโพรง ซึ่งก็เป็นกระต่ายเหมือนกับเธอ แต่เป็นเพศผู้
จ๊ะเอ๋ ฉันเอง ร้องไห้ทำไม ทำไมไม่เคยเห็นเธอ ทำไมมาตัวเดียว ทำไม
หยุด ถามรัวๆแบบนี้จะให้ตอบได้ยังไงล่ะ
ก็ได้ เธอร้องไห้ทำไมอ่ะ
ชมจันทร์เริ่มเบะปากทำท่าจะร้องอีกรอบ เพราะคำพูดไปสะกิดใจ
เดี๋ยว ทำไมถึงอยากร้อง บอกมาสิ เผื่อจะช่วยได้
เธอช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก อีกอย่างเธอก็เป็นใครก็ไม่รู้ พ่อแม่ฉันสอนว่าอย่าไว้ใจสัตว์แปลกหน้า
ไว้ใจฉันได้ แต่ถ้าเป็นความลับไม่ต้องบอกก็ได้นะ
ชมจันทร์มองเจ้ากระต่ายด่างขาวดำอย่างจริงจังแล้วถามกลับไปว่า
เธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อนินนิดนิด แล้วเธอล่ะ
ฉันชื่อชมจันทร์ ชื่อเธอแปลกดีนะ นินนิดนิด
ไม่เห็นแปลกเลย ก็มีจุดสีดำเหมือนสีนิลตรงนี้นิดนึง ตรงนี้อีกนิดนึง ก็เป็นสองนิด ชื่อนินนิดนิดก็ถูกแล้วนี่ เราไปคุยกันที่โพรงของฉันก่อนเถอะ ตรงนี้แดดร้อน
นินนิดนิดก็เดินนำเข้าไปที่โพรง ชมจันทร์ก็ตามหลังไปทันที เพราะเธอเองก็ร้อนเหมือนกัน
นี่เธออยู่ตัวเดียวหรอ
ใช่ ฉันอยู่ตัวเดียว พ่อแม่จะอยู่ที่โพรงใกล้ๆนี่แหละ ทีนี้จะบอกได้หรือยังว่าร้องไห้ทำไม แล้วก็ไม่เคยเห็นเธอแถวนี้มาก่อนเลย เธอมาจากไหน
เฮ้อถามเยอะอีกแล้ว ที่ร้องไห้เนี่ย ก็เพราะว่าสงสารตัวเอง ที่มาแถวนี้ ก็เพราะตั้งใจมา เพราะรู้ว่าที่นี่คือป่ารื่นรม และที่ไม่เคยเห็นฉันมาก่อน เพราะว่ามาจากป่าข้างๆกันนี่แหละ
ฮะ งั้นเธอก็มาจากป่าระทมใจอะดิ เธอออกมาได้ยังไงเนี่ย ไม่กลัวเจ้าป่าของเธอจับได้หรอ
นินนิดนิดนึกถึงก้องฟ้าเจ้าป่าระทมใจที่เป็นคิงคองตัวใหญ่ดุร้ายและมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองวางอำนาจและขาดคุณธรรมจึงมีสัตว์หลายตัวพยายามหนีไปอยู่ป่าอื่น
ไม่กลัวหรอก ฉันเป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆ หายออกจากป่ามา ก็ไม่มีใครรู้ พ่อแม่ฉันก็คงไม่บอกใคร
จริงอยู่ พ่อแม่ของเธออาจไม่บอกใคร แต่ถ้าคนอื่นๆสังเกตว่าเธอหายไป เรื่องต้องถึงหูเจ้าป่าของเธอแน่
ฉันตัดสินใจแล้วแหละว่าจะไม่อยู่ที่ป่านั่นอีกสัตว์อีกหลายตัวก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
น้ำตาของชมจันทร์ก็เริ่มไหลอีกครั้ง นินนิดนิดได้แต่ยืนมองด้วยความเข้าใจและเห็นใจอยู่เงียบๆ ตอนนี้เขาเองก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ ชมจันทร์ได้ระบายความทุกข์ที่มีอยู่ในใจออกมาจนหมด เจ้านินนิดนิดก็ได้ชวนเธอไปหาพ่อแม่เพื่อขอคำปรึกษา ในขณะที่ทั้งคู่เดินออกมาจากโพรงได้ไม่เท่าไหร่ ก็มีเสียงกิ่งไม้สั่นไหวที่ด้านหลังทำให้ทั้งสองตกใจกลัว จึงรีบกระโดดเข้าไปแอบที่พุ่มไม้และกระซิบถามกันว่า
นี่สมุนของเจ้าป่าของเธอมาตามจับเธอเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ทันใดนั้นเองมีบางอย่างกระแทกพื้นด้านหลังพุ่มไม้ที่แอบกันอยู่ทำให้เจ้ากระต่ายทั้งสองตกใจ
ว้ายอย่าทำฉันเลยฉันกลัวแล้ว
ชมจันทร์ไม่ต้องกลัว นี่เจ๊กเจี๊ยกเอง ลืมตาสิ
ชมจันทร์ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ เห็นจิกเจี๊ยกลิงน้อยยืนอยู่ตรงหน้า
ถ้าเธอจริงๆด้วยโล่งอกไปที
ก็ฉันน่ะสิ
เขาเป็นใครหรอ
เพื่อนฉันเองไว้ใจได้
แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
ก็ตามชมจันทร์มานะสิ
ฮะเธอตามฉันมาทำไมและมีใครเห็นฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีใครเห็นหรอก รับรอง
แย่แล้ว สัตว์หายไปจากป่าตั้งสองตัว เจ้าป่าไม่รู้ก็แย่แล้วแหละ
ทันใดนั้นเองมีเสียงดังขึ้นจากต้นไม้ ทั้งสามตัวต่างตกใจกับเสียงที่ได้ยิน นกแก้วสีสวยจึงบินออกมาจากพุ่มไม้แล้วตะโกนเรียก
นี่ฉันเองเสียงใสไงเสียงใสจริงๆด้วยอย่าบอกนะว่าเธอก็ตามฉันมาด้วยเอาไงดีล่ะ
พวกเรารีบไปกันดีกว่า อยู่ตรงนี้นานๆไม่ดีแน่
สัตว์ทั้งสี่ตัวพากันรีบไปหาพ่อแม่ของนินนิดนิด หลังจากที่สัตว์ทั้งสี่ตัวเล่าทุกอย่างให้ฟัง พ่อแม่ของนินนิดนิดถึงกับตกใจ
ฮะ อะไรนะ มาจากป่าระทมใจกันเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราพาไปหาท่านเจ้าป่าสิงห์ทองกัน ท่านต้องช่วยเราได้แน่
แล้วพ่อของเจ้ากระต่ายก็ได้พาทั้งสี่ตัวออกเดินทางไปหาท่านสิงห์ทองทันที
อ่ะ เรามาถึงกันแล้ว
ที่นี่คือที่ไหนหรอคะ
ที่นี่เขาเรียกว่าลานคลายทุกข์ เป็นลานกว้างที่ท่านสิงห์ทอง ชอบมานั่งฟังเรื่องเดือดร้อนของสัตว์ต่างๆในป่ารื่นรมน่ะ และจะคอยแก้ปัญหาให้สัตว์ทุกตัวที่อยู่ป่านี้
ดีจังเลยนะ อยากให้ป่าระทมใจเนี่ยมีแบบนี้บ้างจัง
อ่ะ นั่นท่านสิงห์ทองอยู่พอดี เราเข้าไปปรึกษาท่านกันดีกว่า
ท่านสิงห์ทองท่านดูเป็นสิงโตที่น่าเกรงขามมากๆเล ย หน้าตาท่านดูเป็นมิตรมากๆ
ยังไม่ทันเดินถึงท่านสิงห์ทองก็ทักทายด้วยรอยยิ้มและพูดต้อนรับออกมาว่า
เดินหน้าเศร้ามาเลย มีเรื่องไม่สบายใจอะไรเหรอ ไหนเล่าให้ข้าฟังสิ
พ่อกระต่ายจึงรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังท่านเจ้าป่ามองดูสัตว์น้อยทุกตัวด้วยแววตาอบอุ่นและพูดให้กำลังใจ
ไม่เป็นไรนะเด็กๆ ไม่ต้องร้องไห้นะเจ้ากระต่ายน้อย พวกเจ้าอยู่ในป่านี้ได้ ข้าอนุญาต ข้าจะพูดกับท่านก้องฟ้าเอง อยู่ที่นี่ให้สบายใจเถอะ
แล้วท่านไม่กลัวท่านก้องฟ้าโกรธหรือคะ
<laughs> ข้าไม่กลัวหรอก ท่านก้องฟ้ากับข้าสนิทกัน ไม่ต้องห่วง
ถึงท่านสิงห์ทองจะรับปากแบบนั้นเหล่าสัตว์น้อยทุกตัวก็ยังไม่สบายใจขึ้นและยังกังวลอยู่ เสียงเจ้าคิงคองยักษ์กำลังรัวกำปั้นทุบอกตัวเองทั้งยังส่งเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วป่าตอนนี้กำลังโกรธจัดเพราะมีช้างตัวหนึ่งไม่ยอมออกไปจากร่มไม้ที่สมุนลิงจ๋อของมันมาบอกว่าเป็นที่หลบแดดที่ดีที่สุดในป่าแห่งนี้
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ไปซะ
ท่านเจ้าป่าบอกข้าทีว่าทำไมเราไม่แบ่งกันใช้ร่มไม้นี้ต้นไม้มันใหญ่มากนะท่านท่านกับข้าและสมุนของท่านหลบแดดอยู่ด้วยกันได้เหลือๆเลย
น้อย เจ้าช้างแก่ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะแล้ว
ข้ารู้ว่าท่านเป็นใคร
หืมยอกเย้อนจริงๆนะเจ้าช้างแก่ ท่านกองฟ้าลงโทษมันเลย มันดื้อกับท่าน
เจ้าป่าก้องฟ้าคำรามลั่นทุบอกตัวเองอีกหลายทีและได้เดินกระทืบเท้าเข้าไปหาช้างตัวนั้นด้วยอารมณ์โกรธ ท่านเป็นเจ้าป่าไม่ควรหูเบาควรปกครองอย่างมีเหตุผลและมีน้ำใจไม่ใช่ใครยุยงอะไรก็เชื่อไปหมดช้างแก่ตัวนั้นพูดให้สติคิงคองยักษ์แต่ก้องฟ้ากลับไม่เข้าใจคิดแค่ว่าการเชื่อฟังมันนั้นคือการอยู่อย่างมีความสุขแล้ว ทันใดนั้นเองมีลิงจ๋อตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาฟ้องว่า
ท่านเจ้าป่า ตอนนี้มีสัตว์หนีออกจากป่าสามตัวเลยครับท่าน
อะไรนะ
กระต่ายพวกนี้คือครอบครัวของเจ้าชมจันทร์ ส่วนลิงแก่คือตาของเจ้าจิ๊กเจี๊ยกครับท่าน
บอกมาพวกลูกหลานของเจ้าหนีไปไหน ถ้าพวกเจ้าไม่บอกข้าจะทรมานเจ้า
ก้องฟ้าโกรธอย่างมากคำรามและทุบอกตัวเองดังลั่นป่าระทมใจ แล้วเจ้าป่าระทมใจก็ได้รู้ว่าชมจันทร์จิกเจียกและเสียงใสหนีไปอยู่ที่ป่ารื่นรมนั่นเอง
เราจะแอบเข้าไปจับตัวพวกนั้นกลับมาได้อย่างไรครับท่าน
ก็ไม่ต้องแอบสิ ข้าจะไปเอง จะไปเจรจากับท่านสิงห์ทอง ให้คืนสัตว์จากป่าของเรามาให้หมด ถ้าไม่ยอมแล้วก็เห็นคงต้องมีเรื่องกันแน่
เย้ แล้วแย่แล้วท่านก้องฟ้ากำลังมาจับพวกเรา จริงเหรอ ข่าวลือมั้ง
คงไม่ใช่ข่าวลือหรอก เพื่อนฉันที่ป่าระทมใจอ่ะก็บอกมาเหมือนกัน
เอาไงดีล่ะ
พวกเรารีบไปกันดีกว่า
นินนิดนิดรีบชวนชมจันทร์และเพื่อนๆไปหาท่านสิงห์ทองทันที แต่เมื่อได้พบท่านสิงห์ทอง เด็กๆต่างพากันประหลาดใจที่ท่านนั้นรู้เรื่องหมดแล้ว
ท่านก้องฟ้าให้สมุนมาบอกข้าแล้วว่าพรุ่งนี้จะมาหาน่ะแต่ไม่เห็นพูดถึงพวกเจ้านะ
แต่ท่านก้องฟ้าเจ้าเล่ห์ดุร้ายมากอย่าไว้ใจนะคะ
ไม่เป็นไรไม่มีใครมาทำอะไรไม่ดีในป่าของข้าแน่นอน
ท่านมองโลกสวยเกินไป
ข้าไม่ได้โลกสวยอะไรหรอกนะเชื่อข้าเถอะ
เจ้าป่าสิงห์ทองพูดอย่างมั่นใจสัตว์น้อยทั้งสี่เลยต้องจำใจกลับไปรอดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงแผ่นดินสั่นสะเทือนขึ้นในป่ารื่นรมเจ้าก้องฟ้ามาถึงแล้วขณะที่กำลังเดินลึกเข้าไปในป่ารื่นรมบรรยากาศตรงหน้าทำให้เจ้าป่าก้องฟ้าอดที่จะคิดถึงวัยเด็กตอนนั้นป่าของมันก็ไม่ได้ชื่อป่าระทมใจเหมือนอย่างทุกวันแต่ชื่อว่าป่าแสนสุขใจบรรยากาศเหมือนกับป่ารื่นรมในขณะนี้
อ้าวท่านก้องฟ้ายินดีต้อนรับท่านมีธุระสำคัญอะไรถึงมาหาข้า
ก็ไม่ใช่ธุระอะไรสำคัญหรอกท่านสิงห์ทองป่าของท่านน่าอยู่มากข้าเข้ามาแล้วข้ารู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆ
ขอบคุณท่านมากที่ชมเชิญนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนเถิด
ทันใดนั้นเองเจ้าจ๋อจอมสอพรรีบเข้ามากระซิบ
เจ้าป่าสิงห์ทองข้าวางอำนาจสั่งให้ท่านนั่งท่านอย่าทำตามนะเสียชื่อหมด
พอเถอะพวกเจ้าออกไปนั่งห่างๆข้าจะคุยกับท่านสิงห์ทอง
จ๋อจอมประจบถึงกับอ้าปากหวอเมื่อคราวนี้คิงคองยักษ์กลับไม่เชื่อคำยุยงของมัน
บอกได้ไหมว่าทำยังไงป่าของท่านถึงได้น่าอยู่อย่างนี้
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ที่ป่าของข้าน่าอยู่ก็เพราะสัตว์ทุกตัวอยู่กันอย่างสบายใจสบายกายนั่นเอง
อยู่อย่างสบายใจงั้นเหรอยังไงล่ะข้าไม่เข้าใจ
อยู่อย่างไม่มีปัญหาไงล่ะท่านถ้าใครมีปัญหาท่านสิงห์ทองก็จะช่วยตัดสินและแก้ไขให้อย่างยุติธรรม
ท่านสิงห์ทองอยากให้พวกเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขท่านไม่อยากให้พวกเรามีปัญหากัน
ใช่ท่านสิงห์ทองไม่ชอบให้ใครไม่สบายใจใครมาฟ้องอะไรท่านก็ไม่ฟังความข้างเดียวแล้วดูว่าใครมีเหตุผลดีกว่ากันค่อยตัดสินใจเท่านี้พวกเราก็อยู่อย่างมีความสุขแล้ว
อย่างนี้นี่เองข้าเข้าใจละข้าจะลองกลับไปทำดูนะ
จากนั้นเจ้าป่าทั้งสองก็คุยกันต่ออีกสักพักก่อนที่เจ้าป่าก้องฟ้าจะกลับไปด้วยใจที่มุ่งมั่นจะทำให้ป่าของตัวเองน่าอยู่แบบเดียวกับเจ้าป่าสิงห์ทองให้ได้ พรหมวิหารสี่เป็นธรรมสำหรับผู้นำและประชาชนทั่วไป จะนำความสงบและความสุขมาสู่ตัวเอง และจะนำไปสู่ความสงบและความสุขของสังคมโดยร่วมกัน เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ มุทิตา มีความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหรือมีความสุข อุเบกขา รู้จักปล่อยวางเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ว่าดีหรือไม่ดีกับเรา เจ้าป่าสิงห์ทองเป็นผู้นำที่มีธรรมะทั้งสี่ข้อในการปกครองดูแลสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายในป่ารื่นรมให้มีความสุข ในขณะที่เจ้าป่าก้องฟ้านั้นเบียดเบียนผู้อื่นหรือสัตว์ใต้การปกครองให้ตัวเองเป็นสุข และสุดท้ายเจ้าป่าสิงห์ทองก็ใช้ธรรมะพรหมวิหารสี่เปลี่ยนแปลงเจ้าป่าก้องฟ้าได้ สัตว์ทุกตัวก็อยู่กันอย่างมีความสุข